Cherimoya หรือน้อยหน่าฝรั่ง หน้าตาคล้ายน้อยหน่าบ้านเรา แต่เนื้อสัมผัสนุ่ม ละมุนแบบไอศกรีม และรู้ไหม นี่แหละคือผลไม้ที่มาร์คทเวนเคยบอกว่าอร่อยที่สุดในโลก หนึ่ง วิตามินซีสูง ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ต่อต้านอนุมูลอิสระ และลดการอักเสบในร่างกาย สอง วิตามิน บี หก เยอะ ดีต่อสมอง ระบบประสาท และช่วยลดความเครียด สาม โพแทสเซียมสูง ช่วยควบคุมความดันโลหิต ลดความเสี่ยงโรคหัวใจ สี่ ใยอาหารสูง ดีต่อการขับถ่าย ช่วยให้อิ่มนาน และลดระดับคอเลสเตอรอล ห้า สารต้านอนุมูลอิสระอย่างคาเทกินและแคโรเทนอยด์ ช่วยชะลอวัย และอาจลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง Cherimoya คือผลไม้ที่ทั้งอร่อยละมุนลิ้นและเปี่ยมด้วยสารอาหาร ซึ่งเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้นในหมู่คนรักสุขภาพทั่วโลก